นี่พี่น้อง อะไรแล้ว ไก่ ไก่ไม้ละ 10 บาท ดู มากินข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียว ก็นี่ไงเนี่ย เอาไก่อะลูก
เอาแต่ตอน
โอเค นี่ก็ตอนเนี่ย เอานี่ไหม
ไม่
มีปลาแดกบองด้วย
ไม่กิน
ปลาแดกบองสุดอร่อย แจ่วบองครับพี่น้อง มา มากินข้าว ล้างหมากถั่วไหมเนี่ย ฮะ ล้างหมากถั่ว ปลาแดกบอง โอ้ หอมกรุ่มเลย มาพี่น้อง มา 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 ไก่ย่างเมื่อกี้เนี่ย ร้านเมื่อกี้ ดับแล้ว มา มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ อุ้ย จำเบ๊ะ
เอาไก่ไปให้พ่อลูก ยายไม่กินอะ
มีอยู่ ทำไมล่ะ
เอาไว้นี่ละ เอาไว้พ่อกินไว้
อื้อหือ น้องเกมไม่มาสวัสดีครับ FC เหรอ หืม
ไม่
มา ปลาแดกบองพี่น้อง ทำยังไงอะ อื้อหือ เป็นกระดูกคอ อร่อยไหม จ้ำปลาแดก อื้อหือ ผักกับแกล้ม อิ่มยัง สี่สิบห้า FC ก่อนสิ
พี่กี้บอกยังไม่ได้กินข้าวเลย
ถ่ายคลิป เอาอีกบ่เกณฑ์
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะเธอเอามาให้กินหน่อยดิ
เอาอะไร ไก่หมดยัง
ยัง
อื้อหือ
อร่อย
ข้าวไหม
ไม่
ไม่อะ โอ้ ปลาแดกบอง รับบองแบบบ้านๆ เลยเนี่ย เป็นโตเป็นโตอยู่
ปลาแดกบอง
เอาวะ
น้องบอง
น้องบอง
อยากเจอคนจริงใจ อยากเจอคนจริงใจ
เก็บขยะเหรอวะเนี่ย ไปฟังขยันกินมาหามาบอก
กี้ มากินข้าว กี้กินข้าว
เป็นหมาของเขา
กี้กินข้าว กี้กินข้าว
เริ่มแบบโคราชนี่หมามันโคราชเรียกแบบ
กินข้าว กี้
อะไร
กินข้าว กี้กินข้าว กี้
มากินแม่มันแห้งไปแล้ว
กี้มากินข้าวเร็ว
ครับ
กี้มากินข้าวเนี่ยข้าวอ่ะ มันกินมาลัก
ไปแล้ว
กินข้าว
เลยเนื้อน่ะเก็บมัน
แล้วกินเนาะ กี้กี้กี้มานี่มานี่มานี่กลับมากลับมากลับมา กี้กี้กี้กันเลยกันเลยมานี่มานี่มานี่
นี่ไงข้าว
กี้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 
ไม่ได้เอาข้าวมา กี้กินบ่ กินข้าวไหมนั่นน่ะ
กี้กี้มานี่มานี่ อะไร
วีจีวีจีมัน
ไอ้จีนไอ้จีนเดินเล่นอยู่
อีกี้มันน่ะ อีกี้ เอาข้าวไว้ อีพี่จีนอีกี้มันกินขาต้องพ่อ กี้ มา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  ทำไม
ให้หมาทำไม
พอแล้วพี่ เดี๋ยวกินส้มตำเพื่อไปกินนะ
ลบรัวๆ อร่อยไหม เอาไว้เจมนะเขากล่องกับพ่อเหรอ ฮะ ทำไมเหรอ เขียนแบบสิ
แซ่บอยู่ <coughs>
เครียดให้พ่อนะสิ แหวกหล่นเลยกูจะหัวเราะอะไร
พาป้าแหวงไป
ฮะ
พาป้าแหวงไปขายของนี่นะวัน
บอไม่ไปแล้ว
นี่
ขาดแล้วเจนเสียดายของเหลือตั้งเยอะ
ให้เงินเนาะ
เหม็น ขอไก่
แซ่บเฮีย
ฮะ
ขอไก่
10 นาทีแล้ว
ครับ
ขอไก่ดอง ขอไก่ดอง ขอไก่ดอง
เดี๋ยวให้หมาไหมเนาะเฮ้ย
ขอไก่ดอง
คนกินอยู่เอาให้หมาอยู่เลย
เอาผ้าท้องไอ้กี้เอาคืนมา แล้วผ้าท้องมันเอาคืนมา
แล้วก็ดูนี่ให้มันนะลูก
ไม่ต้องเอาให้มันเอาเขาให้มันก็ไม่ต้องโยนให้มันกิน
โยนแล้วโทษที
มันคาย
พอดีว่าโยนให้มันแล้ว
อืม
เจน ทั้งตอนเลยนะน่ะ ทั้งตอนเลยนะ กินกับข้าวได้เลยนะน่ะ11 นาทีแล้ว สวบสวบ
ครับ <coughs> แบกบองครับ
ได้ยินเหมือนพี่ไหมเจน โอ้แล้วกูเอาตัวอะไรมาวะเนี่ย
นี่ กินอะไรก็ได้ที่มันเป็นกระดูกอ่ะ กินคนก็ได้
เรือ
พี่กินไหมถ้าคนหมูอ่ะ
ว้ายอย่ายิงกู เหาะมาแต่ไกลเลย
นี่อร่อยไหมทีนี้อ่ะ
พอแล้วเจนคุณยังไม่ได้แดกแล้วล่ะ
เจ๊
กินให้หมดนะน่ะ แล้วก็ไม่อร่อยโยนให้หมาอีก
ก็มัน
ไม่ได้โยนให้หมาแล้วอันนี้จะตกแล้ว
ครับ <coughs> ผมคำนำลือครับ
อันนี้ยิ่งกว่าเสื้ออีกเยอะอันนี้
ทุบดิทุบเร็ว เย้ลูก
ตายหมดเลยเรียกคน เฮ้ยจะปวดประสาทตาย
ซอสตกเป็นไรไหม
เสร็จแท้เต้นหลุมหยวกแท้เสร็จเสร็จ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
ตัดใหญ่ตัดใหญ่
เสร็จแล้ว
เสร็จแท้เสร็จแท้
กินต่อ กินต่อกินต่อ นี่
อืม
สันคอใช่ไหม ป้อนข้าวหน่อย
ครับ <coughs> ดูเท่านี้พี่น้อง
เอาดีๆเนาะ ป้อนข้าวหน่อย
มันเป็นซี่โครง ซี่โครงย่าง แซ่บครับอ่ะ
14 นาทีละ14 นาทีละ
อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็
โยนคนให้โยนให้
บ่าวนิพนธ์ก็ <coughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ